พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่หนึ่ง วินัยปิฎกมหาวิภังค์ภาคที่หนึ่ง สังฆาทิเสสสิกขาบทที่เก้า หัวข้อห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องพระเมตติยะ และพระภุมมชกะก็โดยสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ เวรุวิหาร อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตเขตพระนครราชคฤห์ครั้งนั้น พระเมตติยะและพระภุมมชกะ กำลังลงจากเขาคิชฌกูฏแลได้เห็นแพะ ผู้กับแพะเมียกำลังสมจรกันครั้นแล้วได้พูดอย่างนี้ว่าอาวุโส ภิฉะนั้นพวกเราจะสมมุติแพะ ผู้นี้เป็นพระทัพพมัลลบุตรสมมุติ แพะเมียนี้เป็นภิกษุณีเมติยา จักกล่าวอย่างนี้ว่าอาวุโสทั้งหลายครั้งก่อน พวกกระผมได้กล่าวหาพระทัพพมัลลบุตร ด้วยได้ยินแต่บัดนี้พวกกระผมได้เห็นพระทัพพมัลลบุตรปฏิบัติผิด ในภิกษุณีเมติยาด้วยตนเองเธอทั้งสองได้สมมุติแพะผู้นั้นเป็นพระทัพพมัลลบุตร สมมุติแพะเมียนั้นเป็นภิกษุณีเมติยาแล้ว จึงแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายว่าอาวุโสทั้งหลายเมื่อก่อนพวกกระผมได้กล่าวหาพระทัพพมัลลบุตรด้วยการได้ยิน แต่บัดนี้พวกกระผมได้เห็นพระทัพพมัลลบุตรปฏิบัติผิดในภิกษุณีเมติยาด้วยตนเองภิกษุทั้งหลายอย่ากล่าวอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่าอาวุโสท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวอย่างนี้ ท่านพระทัพพมัลลบุตรจะ ไม่ได้ทำกรรมเช่นกล่าวมา นี้แล้วกราบทูล ความนั้นแด่พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุนั้นเป็นข้อมูลใน เพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วทรงสอบถาม ท่านพระทัพพมัลลบุตรว่าดูก่อนทัพพะ เธอยังระลึกได้หรือว่าเป็นผู้ทำกรรมอย่างที่ภิกษุเหล่านี้กล่าวหาท่านทัพพมัลลบุตร กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ ย่อมทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นฉันใดแม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคได้ตรัส สอบถาม ท่านพระทัพพมัลลบุตรว่าดูก่อนทัพพะเธอยังระลึกได้หรือว่าเป็นผู้ทำกรรมอย่างที่ภิกษุเหล่านี้กล่าวหา ท่านทัพพมัลลบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ย่อมทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นฉันใด แม้ครั้งที่สามพระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอบถามท่านพระทัพพมัลลบุตรว่าดูก่อนทัพพะเธอยังระลึกได้หรือว่าเป็นผู้ทำกรรมอย่างที่ภิกษุเหล่านี้กล่าวหาท่านทัพพมัลลบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ย่อมทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นฉันใดดูก่อนทัพพะคนฉลาดย่อมไม่แก้ข้อกล่าวหาอย่างนี้ถ้าเธอทำก็จงบอกว่าทำถ้าเธอไม่ได้ทำก็จงบอกว่าไม่ได้ทำตั้งแต่ข้าพระพุทธเจ้าเกิดมา แม้โดยความฝันก็ยังไม่รู้จักเสพเมถุนธรรมจะกล่าวไปใหญ่ เมื่อถึงตื่นอยู่พระพุทธเจ้าข้าลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเช่นนั้นพวกเธอจงสอบถามภิกษุพวกนี้ครั้นรับสั่งเท่านั้น แล้ว เสด็จลุกจากที่ประทับเข้าวิหาร จึงภิกษุเหล่านั้นได้ทำการสอบสวนพระเมติยะและพระภุมมชกะเมื่อเธอ ทั้งสองถูกสอบสวนได้แจ้งเรื่องนี้แก่ภิกษุทั้งหลายแล้วภิกษุทั้งหลายถามว่าอาวุโสทั้งหลายก็พวกท่านถือเอาเอกเทศบางอย่างแห่งอธิกรณ์อันเป็นเรื่องอื่นเป็นเพียงเรื่องเลศแล้วตามกำจัดท่านพระทัพพมัลลบุตรด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิกหรือพระเมติยะและพระภุมมชกะรับว่าจริงอย่างนั้นครับบรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างพากันเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าไฉนพระเมติยะและพระภุมมชกะจึงได้ถือเอาเอกเทศบางอย่างแห่งอธิกรณ์อันเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเพียงเลศแล้วตามกำจัดท่านพระทัพพมัลลบุตรด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิกเล่าแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแต่พระผู้มีพระภาคลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นข้อมูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วทรงสอบถามพระเมติยะและพระภุมมชกะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข่าวว่าพวกเธอถือเอาเอกเทศบางอย่างแห่งอธิกรณ์อันเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเพียงเลศตานแล้วตามกำจัดพระทัพพมัลลบุตรด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิกจริงหรือภิกษุสองรูปนั้นทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลายไฉนพวกเธอจึงถือเอาเอกเทศบางอย่างแห่งอธิกรณ์อันเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเพียงเลศแล้วตามกำจัดพระทัพพมัลลบุตรเล่าด้วยธรรมมีโทษถึงปาราชิกเล่าดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลายการกระทำของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใสหรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนพระเมติยะและพระภุมมชกะโดยอเนกปริยายดังนี้แล้วตัดโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักง่ายความเป็นคนไม่สันโดษความคุกคีความเกียจคร้านตัดคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยายแล้วทรงกระทำธรรมมีคาถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลเราจัก บัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยอำนาจประโยชน์ สิบประการ คือเพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อ ข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอ จะพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ ภิกษุใด ขัดใจมีโทสะ ไม่แช่มชื่นถือเอาเอกเทศบางอย่างแห่งอธิกรณ์อันเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเพียงเลศตามกำจัดซึ่งภิกษุ ด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิก ด้วยหมายว่าแม้ไฉนเราจัก ยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามแต่อธิกรณ์นั้น เป็นเรื่องอื่นแท้เอกเทศบางอย่างเธอถือเอาพอเป็นเลศ แลภิกษุยังอิงโทสะอยู่ เป็นสังฆาทิเสสเรื่องพระเมติยะและพระภุมมชกะจบ